รักหมอผ่าตัดตา ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน และศัลยกรรมเปลือกตา มีเรื่องเข้าใจผิดนะคะ เกี่ยวกับเมื่ออายุมากขึ้นแล้วสายตาจะกลับ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ บางคนนะคะ เชื่อว่าตอนเด็กเนี่ยสายตาสั้นใส่แว่นมาตลอด พอตอนโตเนี่ยสายตาจะกลับเป็นสายตายาว แล้วมันก็จะหักลบกันพอดี ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ การที่อายุมากขึ้นโดยเฉพาะมากกว่า 40 ปี จะเกิดภาวะที่เรียกว่า presbyopia หรือภาวะมองใกล้ไม่ชัดค่ะ presbyopia มาจากภาษากรีก แปลว่า O I หรือว่าสายตาคนแก่ไม่อยากพูดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือสายตา มองใกล้ไม่ชัดเมื่ออายุมากขึ้น สิ่งนี้นะคะเป็นกระบวนการหรือ process เมื่ออายุเรามากขึ้นทุกคนต้องเจอไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ วันนี้นะคะมีวิดีโอจาก AAO หรือ American Academy of Ophthalmology นะคะมาให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายตาที่มองใกล้ไม่ชัดมันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
การมองใกล้มันจะไม่เหมือนการมองไกลค่ะ มันต้องอาศัยเลนส์ตากับกล้ามเนื้อตานะคะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ เลนส์ตาก็จะป่องออกนะคะ กล้ามเนื้อตาเนี่ยก็จะมีการขยับเขยื้อนหดตัวค่ะ ก็จะทำให้วัตถุที่อยู่ใกล้โฟกัสไปตกจุดที่เราจะใช้มองที่จอประสาทตานะคะ พออายุมากขึ้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าเลนส์ตาเนี่ยมันไม่ป่อง แล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยมันก็แข็งทำให้มองใกล้ไม่ชัด โดยอาการแรกก็จะเห็นที่ ตัวหนังสือพิมพ์นะคะ เล็กๆเนี่ยไม่สามารถอ่านได้ค่ะ
โดยสรุปนะคะ การที่มองใกล้ไม่ชัดเนี่ยเกิดจากว่าตาของเราเนี่ยโฟกัสไม่ได้ค่ะ 2 อย่างกล้ามเนื้อมันแข็งตัวกับเลนส์ตาไม่สามารถป่องได้ ก็เลยทำให้ไม่สามารถโฟกัสภาพที่ใกล้ได้นั่นเองค่ะ ใส่แว่นมาตั้งแต่เด็กเป็นสายตาสั้นค่ะ เวลาที่ ใส่แว่นอยู่แว่นสายตาสั้นนะ ก็จะมองใกล้ไม่ชัดเมื่ออายุ 40 ปี แต่ว่าทีนี้ทำยังไงคะ ก็เลยต้องถอดแว่นค่ะ ตัวหนังสือเล็กๆ ก็จะอ่านได้ชัดขึ้นกลับกันนะคะ ถ้าใครที่สายตายาวอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กจะใส่แว่นเลนนูนนะคะ พอใส่แว่นเลนนูนแล้วมองใกล้เนี่ยก็ไม่ชัดทำไงคะ ก็ต้องเพิ่มขนาดของแว่นขึ้นไปอีกถึงจะชัด เพราะฉะนั้นนะคะคำกล่าวที่ว่าเมื่ออายุมากขึ้นสายตาจะกลับเป็นปกติเนี่ยก็ไม่มีจริงค่ะ มองใกล้ไม่ชัดนะคะ ก็จะอยู่ที่อายุตั้งแต่ 40 ปีถึง 60 ปีนะคะ แล้วหลังจากที่ 60 ปีเนี่ยมันก็จะเริ่มหยุดภาวะนี้แล้ว หมายความว่าอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์แล้วเมื่ออายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะใช้เลนส์เท่าเดิมในการมองใกล้ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ